สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขเปิดเกม Red Dead Redemption แล้วตัวเกมมันไม่เปิดมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าผมเจอเหตุการณ์แบบไหนและวิธีที่ผมแก้อันนี้แก้แบบไหนนะครับ หลังจากแก้แล้วนะ อันนี้ผลจากแก้แล้วแก้ได้เลยนะครับ และมันไม่เป็นอีกเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ บอกได้เลยว่ามีเหตุผลร้อยแปดเลยนะครับเกมมันเปิดไม่ได้เนี่ย แต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เกมมันแก้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมแก้ยังไงแล้วผมเจออะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ป่ะ เริ่มกันเลยครับสำหรับเหตุผลที่ผมเจอนะครับ ก็คือผมกดเปิดเกมนะ ปกติเนี่ยกดเปิดเกม และมันก็จะมีโหลดเทาๆข้างล่างนะทุกคนตอนเปิดเกมนะใช่ไหมมันก็จะมีเทาๆข้างล่างพอมันโหลดมาเต็มแล้ว มันก็จอมืดแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็พุ่งมาหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ก็คือไม่ถึงหน้าเมนูเกมนะเออที่ผมเจอนะครับทำยังไงก็เปิดเกมไม่ได้นะครับ กดเปิดรอสักพักจอดำแล้วก็มีขีดๆข้างล่างโหลดข้างล่างนะพอโหลดเต็มมันก็เด้งออกมาหน้าจอเลยนะครับเออเป็นอะไรวะเนี่ยนะครับ และวิธีที่ผมแก้นะครับ และแก้หายเลยนะอืมอันนี้คือวิธีแก้นะครับผมก็กดที่ Start นะครับ เข้าไปหาโปรแกรม Rockstar Game นะครับทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ แต่ทำแล้วหายเฉยเลยนะ กดไปที่ Rockstar Game แล้วก็เปิดไอ้ Rockstar Game นี้ขึ้นมานั่นแหละนะอืมนี่ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราล็อกอินนะครับ นี่ให้เราล็อกอินนะ ประเด็นก็คือผมมีสองโปรไฟล์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่านะอ่ะไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยล็อกอินโปรไฟล์ที่มันเชื่อมกับ Red Dead Redemption นะทุกคนเลยอ่ะผมก็กดเข้าไป และประเด็นก็คือมันขึ้นแบบนี้นะ ก็คือเหมือนผมไม่ได้ล็อกอินแบบ auto ตรงนี้นะครับนี่มันก็เลยต้องใส่รหัสซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ประเด็นก็คือผมล็อกอินนะ หมายความว่าผมก็ล็อกอินปกตินะ แล้วก็เข้าล็อกอินตัวนี้ให้ได้นะครับ และหลังจากนั้นผมก็มาเปิดเกมนะครับ และมันก็เล่นได้เลย หลังจากนั้นมันก็ไม่เป็นอีกเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือวิธีแก้นะครับทุกคนนะ ฟังไม่ผิดนะ แค่นี้เลยนะ ก็แค่ล็อกอิน ไอ ดี ตัวนี้จนมันเข้าได้นะครับ และก็มาเปิดเกมแล้วก็เล่นได้เลย หลังจากนั้นไม่เป็นอีกเลยนะครับ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะสันนิษฐานยังไงเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยนะครับ ไม่เคยเป็นเหมือนกันนะ เรื่องแปลกนะ อันนี้คือเสริมนิดนึงนะ เรื่องแปลกก็คือหลังจากที่ผมได้ทำการแก้ไขเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมเปิดมามันก็ไม่ล็อกอินนะ ไม่ได้ล็อกอินนะครับ อ่ะ ก็คือปิด Rockstar Game นี้ไปเลย แล้วก็เปิดเกม แต่หลังจากนั้นมันเล่นได้นะทุกคนนะ ไม่ต้องไปล็อกอินที่ Rockstar Game นะครับ เนาะ <laughs> งงปะ อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ ก็คือ ไม่ต้องทำแบบที่ผมทำเมื่อกี้เป็นรอบที่สองนะ เกมมันก็เล่นได้เลยนะครับ เออ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ หรืออาจจะสันนิษฐานนิดนึงนะครับ ก็คือก่อนที่มันจะเป็นนะผมไปอัปเดตการ์ดจอมานะครับ ก็คือไอ้โปรแกรมการ์ดจอนะมันให้อัปเดตนะ ก็เลยอัปเดต หลังจากอัปเดตมันก็เด้งเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการอัปเดตหรือเปล่าเนาะ อันนี้ใช้ Windows สิบ นะครับ นะ ยังไม่ได้ สิบเอ็ด นะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับ ทุกคนก็ลองทำดูนะ ถ้าไม่ได้ก็ลองหาวิธีอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่อีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่อาจจะช่วยคุณได้นั่นเองครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม